ดี เค เอส Present
Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever.
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ อิเล็กโตซ่ากันแล้วนะครับ ของที่แถมมาเริ่มต้น เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ตามนี้ แล้วก็มีผู้เล่นอยู่ตามนี้ เอ้ย นี่ นี่เป็นเซิร์ฟเวอร์ของฝรั่งเขานะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ดี เค เอส นะครับ ขายเกมแบบ digital download รวมไปถึง gaming gear นะครับ Steam Wallet ก็มีขายเกมแท้ถูกต้องลิขสิทธิ์จาก Origin Uplay Steam นะครับผมเข้าไปดูกันได้นะครับ dks dot in dot th นะฮะแล้วก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการใน Xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะและเกมที่คุณกำลังรับชมตอนนี้นั่นคือ Dayz นั่นเองนะครับเป็นเกมที่เป็น mod ของเกม Arma ทู และ Arma ทู Arrowhead นะครับไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลยนะครับเห็นมีคนเรียกร้องเยอะครับแล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินเข้าเมืองแล้วก็เห็นรถอยู่กี่คันวะแล้วรถพวกนี้มันใช้ได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ารถพวกนี้มันใช้ได้เราจะได้ขี่เข้าเมืองกันอีกเพราะอิเล็กโตซ่าอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แล้วนั่นเองใช่อิเล็กโตซ่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่อิเล็กโตซ่าหรือเปล่าถ้าไม่ใช่อิเล็กโตซ่าก็เป็นเชนากอตนะ เข้าไงวะ ขับได้เปล่า ขับได้เปล่า Go to driver seat ขับได้อยู่แต่พัง ล้อพงล้อพังหมด ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้คือมีน้ำมันแต่ว่าล้อพังนั่นเอง ซอมบี้แถวนี้ก็อยู่เยอะเหลือเกินด้านซ้ายมีซอมบี้หนึ่งตัวเราควรจะยิงก่อนไหม ไม่ตายเหรอ เฮ้ย ตายละโอเค เมื่อกี้ยิงว่าวไปไม่ใช่ยิงว่าวหรอกยิงโดนแต่ว่ามันไม่ตายไง ทำไม lost connection กันเยอะจังเลยไหนดูซิว่า รอบนี้คันนี้จะขับได้หรือเปล่า ไม่ได้อีกแล้วครับ ล้อพงล้อพังล้อเครื่องยนต์ก็แดงแล้วไม่ได้อะครับ เราต้องเดินไปอีกนิดนึง คือว่าเวอร์ชั่น Dayz หนึ่งจุดแปด นี้เนี่ยนะครับมันสามารถเลือกเมืองเกิดได้แต่ผมกดผิดไม่รู้ว่ามาเกิดที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนนี้เราต้องเข้าเมืองก่อนละ มีซอมบี้อยู่หนึ่งตัวซึ่งเราจะเดินผ่านไปลำบากค่อนข้างมาก เราจะต้องทำการยิงก่อนนะครับ จึก ไม่โดน จึกไม่โดนอีกแล้ว หัวมันส่ายอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง reload เอ้ากดผิด นั่นแหละครับ reload ก็ reload ไปมีสิบห้ามี magazine เยอะครับดู magazine ครับบึ้มครับ จะทำเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวแม่งรู้ ต้องอ้อมไปข้างหลัง อย่านะอย่าหันมานะกูไปแล้วนะโอเคเยี่ยม ไม่มีซอมบี้ตัวไหนสนใจเราครับ แต่ต้องระวังคนเป็นพิเศษเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้คนก็ไม่ใช่น้อยๆนะ ยิ่งตอนเข้าเมืองนี้อันตรายมาก ซึ่งผมอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ Oh no way no way สรุปนี่มันเชอร์นากอสหรือ เออใช่ น่าจะเป็นเชอร์นากอสแหละมั้ง ไม่น่าใช่อิเล็กโตซาอิเล็กโตซามีตึกไม่ไม่มีตึกสูงแบบนั้นไม่ใช่เหรอหรือ map มันเปลี่ยน เราก็จะอยู่ในประเทศเชอร์นารัสเหมือนเดิมหรือเปล่า ซอมบี้บึ้มมาก จะเข้าไปในเมืองนี้ลำบากลำบาก ซอมบี้บึ้มบึ้มเลยอะตัวเอง ขึ้นเขาดีกว่าครับ เราต้องขึ้นเขาอย่าให้เขาขึ้นเรานะครับ ถ้าเกิดเขาขึ้นเราแล้ว เราจะเหนื่อย เอ้ย เขาจะเหนื่อยไม่ใช่เอาชิบหายแล้วซอมบี้ ซอมบี้มาแล้ว ชิบหายแล้ว วิ่งขึ้นเขาก่อนละ ต้องหลบมันดีๆ ซอมบี้พวกนี้แม่งน่ากลัวสัตว์ จะเจอใครไหมน้อจะเจอใครให้เกียนไหมน้อที่นี่คือที่ไหน ใช่เชอร์นากอตหรือเปล่า หรือว่าเป็นอิเล็กโตซานี่มันเชอร์นากอตเอ้ย นี่ นี่มันเป็นอิเล็กโตซาแล้วไม่ใช่เชอร์นากอตแล้วครับ นี่มันเป็น power plant power plant ครับ power plant Fire Station power plant น่าจะมีของให้เก็บอยู่ ตอนนี้เราน่าจะอยู่อิเล็กโตซาครับ ถูกต้องแล้วครับ ไม่ใช่เชอร์นากอตครับ ต้องขออภัยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแกะเดิน มีแกะเดิน เราต้องไปหาอาหารข้างในก่อน เราต้องเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต เมืองนี้ผมรู้ รู้ รู้แผนที่อยู่ครับ พอเดินเป็นอยู่เมืองนี้ ไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะหายห่วง หายห่วง หายห่วง มีใครอยู่ในนี้ไหม เฮ้ย มีรถจอดอยู่คันนึงอะระวังครับ มีกล้องส่องทางไกลด้วย รถไม่มีล้ออีกเหี้ยใครเข้ามาจอดในนี้วะ เป็นตัวล่อหรือเปล่า เอาว่าเราเก็บกล้องส่องทางไกลก่อนแล้วกันครับ มึงจะหายใจแรงอะไรนักหนาเนี่ยแม่ อะไรของมึง ไม่มีใครอยู่บนนี้ ไม่น่าจะมีปืนด้วย แล้วนี่คือกระสุนอะไร ไหนดูซิ เอ็ม สองศูนย์สาม ปืนก็ไม่มี มีแต่กระสุนให้อีแซด Fire Station เฮ้ย เราต้องการอะไรอะ snack เหรอ snack ทำอะไรได้ น่าจะเป็นอาหารหรือเปล่า แล้วเมื่อกี้เสียงอะไร สัตว์เยอะมากครับ สัตว์เยอะมาก ไม่ต้องกลัวว่าเซิร์ฟเวอร์นี้น่าไม่ไม่ไม่น่าจะ โอ้โห ไม่น่าจะอดตาย ได้แล้วครับ เก็บแล้วครับ shotgun ครับผม เย้ มีปืนใช้แล้วเว้ย เยี่ยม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  ส่วนอันนี้เป็นอะไร empty can กระป๋องเปล่า ถือปืนนี้รอแล้ว หรือว่าถือปืนพกรอดีกว่า ถือปืนพกรอดีกว่า เพราะว่าเราจะต้องฝ่าลงดงซอมบี้ไปอีกเยอะนะครับ คือเราจะไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้คือกระสุนอะไร กระสุน เอ็ม เก้า เอส ดี โอ้โห เอานี่เข้ากระเป๋าก่อนได้ไหม เข้าไม่ได้แล้วเหรอ เก็บเข้ากระเป๋าไม่ได้เหรอ มันน่าจะเก็บเข้ากระเป๋าได้ดิ bandage คือคือคือเอาเอาแม็กนี้ออกไปได้ไหม แล้วก็เอาแม็กใหม่เข้ามาได้ไหม ไม่ได้นี่หว่า เอาแม็กนี้ออกไปแล้วเอา bandage เข้ามาแทนดีกว่า คือ bandage ต้องใช้นะครับ bandage นี้เป็นของจำเป็น เป็นของจำเป็น กระสุนมีก็โอเคแล้ว เดี๋ยวนะ ถ้าเรา ถ้าเราเปิดกระเป๋า เปิดกระเป๋ายังไงวะ เปิดกระเป๋าแบบนี้แล้วเอา เอ็ม เก้า เอส ดี เข้ามาไม่ได้เหรอวะ อ๋อ มันต้องใส่แค่ช่องนั้นอย่างเดียวสินะ เออไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ในเมื่อกระเป๋าเราเต็มแล้ว bandage ก็ต้องใช้นะครับ bandage นี่ต้องพกไว้อย่างน้อยสองอัน ไม่งั้นโดนกัดแล้วจะลำบาก ออกไปนี่ซอมบี้ดงซอมบี้เต็มแน่เลย เดี๋ยว มี โอเค มีอาหารแล้วครับ มีอาหารเรียบร้อย ทีนี้เราก็ต้องหาน้ำ ซึ่งเราก็จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตในเมืองกันนะครับ ไม่ไกลจากตรงนี้มากมาย สักเท่าไหรโอ้เย่เย่ระวังซอมบี้ดีๆ แถวนี้น่ากลัวมากๆ คนก็น่ากลัว ซอมบี้ก็น่ากลัว น่ากลัวไปหมดเลย เฮ้ย ซอมบี้อีกแล้ว ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป บ้านนั้นเข้าได้หรือเปล่า บ้านนั้นจะมีอาหารให้เราไหม ไม่เข้าดีกว่าครับ เรามุ่งหน้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยดีกว่า อิเล็กโตซ่าจริง อ้าว อิเล็กโตซ่าจริงเหรอวะ ทำไมไม่เคยเห็นตึกนั้นมาก่อนวะ จริงๆนะ ผมไม่เคยเห็นตึกนั้นมาก่อนเลย โอเค เราจะไปที่ Fire Station กันครับ Fire Station ไป โดดข้ามรั้ว โดดข้ามรั้ว ไปไปซอมบี้ไล่เราแล้ว คือถ้าเกิดให้ซอมบี้ไล่เราเนี่ย มันเราจะเป็นจุดสนใจมากนะครับ ซึ่งมันอันตราย อันตราย ใช่ครับ อิเล็กโตซ่าถูกแล้ว แต่ตึกนั้นมายังไง ไม่เคยเห็นสงสัยเพิ่งเพิ่มมา ซึ่งเราก็จะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตเฮ้ย หลบหน่อย Hey yo what's up เฮ้ยเฮ้ยคนคนเว้ย เฮ้ย ซอมบี้ตกมาจากหน้าต่างได้ยังไง ไอ้เชี่ยแม่งต้องมีคนแน่ๆเลยอ่านว่ากูเลี้ยวเข้านี่ก่อนแล้วกัน อันตรายมากครับ โอ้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 คือตอนนี้ต้องการกระเป๋าใบใหม่ หลบซอมบี้ในนี้ก่อน น่าจะมีน้ำให้อยู่แหละ นี่ไง มีน้ำครับ มีน้ำ โอ้โห เสียงซอมบี้เยอะมาก ซอมบี้มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นซอมบี้หรือคนเหี้ยซอมบี้ อู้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 ซอมบี้บึ้มบึ้มเลย จะสู้ยังไง ยิงปืนนี่ซอมบี้แห่กันมาแน่นอนครับ กระเป๋าแถวนี้ก็ไม่มีให้เก็บ นี่มีโกนหนวดเหรอ เปิดสิ เปิดประตูไป กูจะไปแล้ว เย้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 เราจะไปดู fire station ตรงนู้นกัน แถวนี้คนไม่น่าจะมีนะครับ น่าจะสบายอยู่ สบายบื้อสะดือโบ มีใครไหม แล้วผู้เล่นหายไปไหนหมด ผู้เล่นก็ยังอยู่เยอะนี่หว่า แล้วเขาไปไหนกันวะ หรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในเมืองกัน เป็นผมผมจะเข้าเมืองมาแล้วก็ฆ่ากันนะครับ เฮ้ย มีคนเผาไฟ ใครเผาไฟอะไรอยู่ตรงนั้น อ๋อ มันอัปเดตใหม่จริงด้วยครับ มีตึกนี้มาเพิ่มครับ ตอนแรกไม่มีนะครับ หนึ่งจุดแปด มีตึกมาเพิ่ม แล้ว drop อะไรให้กูไหมเนี่ย กูเข้าไปแล้วกูจะปลอดภัยจริงๆเหรอ กูว่าไม่น่าจะปลอดภัยนะ ออกดีกว่าครับ ยังไม่อยากเป็นเป้าสนใจตอนนี้ แถวนี้ก็น่ากลัวพออยู่แล้ว Fire Station ซอมบี้หายไปไหนหมด ฮึบช่าฮึบ มีน้ำมีอาหารครับ ไม่อดตายละ มีน้ำมีอาหาร น้ำก็มีโซดาเป๊ปซี่ โค้กครบครัน นั่นปืนอะไร shotgun อีกแล้ว กูมีแล้วว่ะโทษ อาหารคงพอแล้วล่ะครับ ไม่ต้องเก็บเพิ่มละ ข้างบนขอให้เป็นปืนเด็ดๆหน่อยได้ไหม <coughs> เปลี่ยนไฟฉายแป๊บ ไฟฉายนี้น่าจะดีกว่า เฮ้ย เรายังไม่มีไฟฉายเลยเหรอตอนแรก เอ้าเหรอ เฮ้ย เย็ด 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 ไม่มีแม็กใช่ไหม กูรู้ว่าไม่มีแม็ก ไม่มีแม็กจริงด้วย แม็กมีอยู่ที่ Fire Station อีกที่นึงอ่ะ อยู่ที่ Power Plant อ่ะ เย็ด แล้วก็มี เอส ดี อีกนะครับ ซึ่งปืนนี้เรามีแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บ เอ็ม อาร์ อี คืออะไร อ๋อ เป็นอาหารนั่นเอง <coughs> แต่อยากได้ เอ เค มากอ่ะ แต่ไม่มีกระสุนน่ะ เซ็งอ่ะ ปืนที่ไม่มีกระสุนก็ไม่มีค่าครับ ปืนที่ดีที่สุดคือปืนที่ยิงได้นะครับ จำไว้ จำไว้ ปืนที่ดีที่สุดคือปืนที่ยิงได้ STANAG เอส ดี โอ้ยโอ้ยอย่าตก อย่าตก ลูกนี้น่าเก็บกระสุน เอ เค มา แต่มันก็มีแค่แม็ก เดียวนะ เดียวนะ เปลี่ยนปืนโดยไม่ต้องลังเลเลย อย่างเงี้ย เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย STANAG เย่เย่เย่ได้ปืนใช้แล้ว ทีนี้กูก็ปลอดภัยแล้วสินะ สินะ สินะ ทีนี้สิ่งที่เราขาดก็คือยาครับ ยานั่นเอง เราจะขึ้นไปบนโรงพยาบาลแล้วก็ซุ่มอยู่ข้างบนครับ รอคนมาแล้วก็ดักยิงแม่งแล้วก็ปล้นของมันต่อ อิเล็กโตซ่านี่เหมือนบ้านเกิด จริงจังนะเนี่ยจริงจัง เฮ้ย ซอมบี้ไล่ เหรอ ซอมบี้มาจากไหน เลี้ยวขวาก่อนแล้วกัน ซอมบี้เยอะจังเลยวะ ตรงนี้ก็มีซอมบี้ตัวหนึ่ง โอ้โห เยอะ เยอะสัตว์ เยอะสัตว์สัตว์ ซอมบี้ไล่กูแล้วค่ะ ขึ้นโรงพยาบาลดีกว่า จะได้ปลอดภัย แถวนี้ไม่มีใครแล้วใช่ไหม แน่นอนครับ โอ้ เอานะครับ ปีนครับ โรงเรียนก็ยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนี่หว่า โอ้โห ซอมบี้เป็นล้าน กูไม่ไปหรอกนะ ต้องอ้อมไปครับ ค่อยๆเดินไปอย่าให้ซอมบี้มันรู้ตัว เมื่อเราหลบมุมแล้วก็วิโอ้โหซอมบี้มาอีกแล้ว no way what the fuck ปีนขึ้นโรงพยาบาลคือซอมบี้มันปีนมันปีนตามขึ้นมาไม่ได้ก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าซอมบี้ไปออกกันอยู่ข้างล่างบันไดนี่รู้เลยนะครับว่ามีคนอยู่บนโรงพยาบาล ไม่ได้ครับ ต้องไม่เสี่ยง แล้วใครเอามาเผาผิงไฟเยี่ยอะไรอุ้ย มาเผาผิงไฟเยี่ยอะไรตรงนี้เนี่ย วิ่งเข้าโรงเรียนก่อนละ เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไร นี่อะไร แผนที่เย็ดเคแผนที่อุ้ยได้แผนที่แล้วสบายแล้วกูสบายแล้วกูมีแผนที่ใช้ละมารอบนี้นี่คุ้มนะเนี่ยคิดถูกแล้วที่เข้ามาในโรงเรียนมีอะไรกูเก็บอีกไหมพวกกระสงกระสุนปงปืนอะไรเงี้ย ไม่มีแล้วเหรอมีแต่อาหารสินะ โอเค โอเคห้องนี้ล่ะ ห้องนี้มีกระสุนอะไรไม่มีเลย อยากได้ไรเฟิลสักกระบอกจัง ไป airfield ดีไหม เฮ้ยคนคนคนสู้สู้สู้ยิงนะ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 เจอคนไร้สัตว์ ไม่ใช่นี่หว่าโหถ้าวิ่งแม่งเหมือนคนตกใจซอมบี้ไอ้เหี้ย เหมือนคนมากอะเมื่อกี้โหแล้วกูออกไปจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยต้องปีนขึ้นข้างบนแล้วก็ไปลงอีกทางครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องระวังคนเป็นพิเศษแผนที่เราก็มีแล้วแผนที่ตรงนั้นไม่ต้องเก็บ ไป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 พกปืนพกไว้ เราจะไปรออยู่บนโรงพยาบาลนะครับซึ่งเป็นจุดสังเกตการณ์ที่เยี่ยมมากน่าจะมีคนมาเกิดบ้างแหละ นะน่าจะมีคนมากดเกิดที่นี้บ้างเพราะว่าเวลากดเกิดรอบนี้เนี่ย มัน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 เลือกเกิดได้นะครับไม่ไม่ต้องแรนดอมแล้วนะ ซึ่งผมก็จะขึ้นโรงพยาบาลนั่นเอง มีซอมบี้อยู่หลังกำแพงหนึ่งตัว ได้ยินเสียง เกมนี้นี่ถ้าเกิดใส่หูฟังดีๆนี่ก็ได้ยินชัดเหมือนกันนะครับ ปีนเร็วปีนปีน ซอมบงซอมบี้แห่กันมากูไม่สนใจละกูขึ้นข้างบนก่อนละกัน Oh yeah baby มีซอมบี้ข้างบนด้วยเหรอ ใช่เหรอได้ยินเหมือนซอมบี้อยู่ข้างบน ทำเป็นเล่นไป ไม่มีมั้งไปดีกว่า เอาละครับ จุดสังเกตการณ์ของเรา อ่าเรามีอะไรเนี่ยนี่มันมอร์ฟีนเออเราต้องมีมอร์ฟีนด้วยแล้วก็มี painkiller ด้วยกันมือสั่นนะครับน้ำทิ้งไปหน่อยน้ำรู้สึกเยอะแล้ว น้ำไว้อันเดียวก็พอส่วนอาหารก็เยอะเกินไปเหมือนกันทิ้งยี่นี้ไปแล้วกันเก็บไว้อีกสองช่องนะครับผมข้างบนมีอะไรอีกไหมเผื่อจะมีปงมีปืน คือตอนนี้มี เอ็ม โฟร์ อันเดียวก็น่าจะเหลือเฟือแล้วเลยครับ ที่เหลือก็แค่รอเหยื่อมาแล้วก็ฆ่าซะเพราะเราเป็น bandit เราเป็นโจร ต้องสังเกตการก่อน Oh yeah baby ซอมบี้อยู่ข้างล่าง อันว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ